มาไม่คำนวณให้นะเออใครได้เลขอะไรก็คำนวณเองดูดูว่าได้ไม่ได้นะ เนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรนะเอากระตุ้นเราจะไปใส่ตรงไหนอ่าเราดูนำบัตรอาตมาอ่าไปไหนแล้ว อาตมาอยู่ไหน ไปไหนนำบัตร อ่า นี่เราดูของโปรตุ้ยโปรตุ้ยเว็บไซต์ตัวไหน ไม่เห็นเลย เออไหมไหมเราส่องดูตรงนี้เห็นไหม เออ ขยับขยับหน่อย กิ้งกิ้งไปกิ้งมาอยู่เอออ่าอันนี้ ใช่ อืมเห็นไหมอะไรนะ มันไม่ตรงกันใช่ไหม ไหน ได้ห้าก็ได้หนึ่งบวกผิดอ่าของใครอันนี้ของใคร อ่าเดี๋ยวดูคนอ่าคุณปาล์มบวกผิดก่อนเลขไม่ตรงกัน อืมทำไมอันนี้คุณ ต้องใส่อั่งเปาด้วยใช่ไหมเนี่ยปะตุ้ย อ่ะ อ่ะคนสุดท้ายแล้วนะคนสุดท้ายละ น่าคนสุดท้ายละ อ่าคุณปาล์มคุณปาล์มวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าแปดเก้า อ่ะมาดูนะใครยังไม่เข้าใจ ใครไม่ใจดูเนี่ยเดี๋ยวมันรอบสุดท้ายแล้ว <coughs> เสียงไม่มีแล้ว เป็นอะไรนะสี่เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเป็นแปด อ่าแล้วก็สี่บวกห้าหนึ่งเป็นห้า แปดบวกหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า ห้าบวกเก้าเป็นห้า เก้าบวกห้าเป็น ห้า ห้าบวกห้าเป็นหนึ่งห้าบวกหนึ่งเป็นหก เข้าใจยัง ตรงนะโอเคห้าบวกห้าเป็นหนึ่งห้าบวกหกเป็นสอง ห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด หนึ่งบวกสองเป็นสามสองบวกหกเป็นแปดหกบวกเจ็ดเป็นสี่สามบวกแปดเป็นสองแปดบวกสี่เป็น สามสองบวกสามเป็นห้า ตรงกันไหมตรงกัน คิดเกินไปแถวหนึ่งโอ้โหธรรมโมสังโฆ บอกแล้วว่าคิดเกินไปยังไงมันนะเนี่ย อันนี้ก็หนึ่งสองเลยนะหนึ่งสองหกเจ็ด ของคุณอะไรที่มาจากชัยภูมิดีนั่นแหละแปดเห็นไหมแปดรวยฟาฟาฟา อีเลี้ยวปลาเห็นไหมอีเลี้ยวปลาอีลูฟาเห็นไหมภาษาจีนชอบคนจีนชอบมากอีลูฟาเนี่ยรวยตลอดทางเลย เนี่ยบางคนก็อีชีฟาบางคนก็หนึ่งเจ็ดแปดโหรวยตลอดชาติเลยอีซื่อฟาซื่อนี่แปลว่าไออีชีฟาอีซื่อฟาอันนี้เลี้ยวฟาอันนี้รวยตลอดทางนี่รวยตลอดชาติ ของอันนี้ก็อีเลี้ยวชีอ่าอันนี้ต้องไปเรียนความรู้แล้วแต่ที่จริงไอ้ ลัคกี้นัมเบอร์เนี่ยไม่มีความหมายนะแต่เราจะไปตีความหมายแล้วก็เราไป ฝึกตีกันก็แล้วกันนะ แต่ไม่ต้องไปถามความหมายก็บอกว่าคือ lucky ก็คือ lucky ล่าสุดเนี่ยจะมาไปเดินถนนคนเดินที่ถนนวัวลายไปเจอแม่หมอดูแล้วเขามีเลขสี่ตัวไม่รู้สี่เก้าสี่ห้าเก้าสี่เลยเอาวางตั้งโต๊ะเด่นมากเลยจะมาเลยให้อะไรนะหมอวัดไปถาม หมอวัดไปถามว่าอันนี้เลขอะไรเนี่ยหมอวัดหมอวัด ไปถามว่าอะไรไปถามแม่หมอดูว่าอะไรนะอันนี้เป็นเลขอะไรเขาว่าเขาว่าเลขนี้เป็นเลขมงคลไม่รู้ใครเก็บเอามาจากไงเราไม่รู้ว่าว่าเลขมงคลอ่าเห็นไหมก็เหมือนกันอ่าเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเลขมงคลก็คือว่าเลขมงคลก็คือว่าเลขดีอ่ะเลขดีสำหรับเราอ่ะถ้าภาษาอังกฤษ lucky number คือ lucky number เข้าใจไหม ฮะอ้าวต่อไปก่อนจะจบเดี๋ยวให้โปรตุ้ยอีกสิบนาทีให้โปรตุ้ยมาอธิบายว่าเอาไว้ใส่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวจะมาไปเอาแผ่นทองมา เดี๋ยวบอกคิดเสร็จแล้วมอบใบประกาศเสร็จในทำไมไม่ได้เซ็นชื่อเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเอ่อเอ่อเดี๋ยวจะเซ็นชื่อเซ็นอะไรอ้าวโปรตุ้ยมาใหม่จะมาไปเอาเอาแผ่นทองเมื่อกี้ว่าจะเอามาลืมมามา